สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพูดถึงการเข้าน้ำเนี่ยครับ ระหว่าง อ่ามันจะมี พูดคุยในการให้น้ำเนี่ยนะครับ มีเยอะมีหลายเทคนิคนะครับ ก็หลักๆนะครับ การที่จะได้ดอกปลายกิ่งหรือทั่วทั้งกิ่งเนี่ยนะครับ ก็สาเหตุหลักนะครับ ถ้าเราทำชุดใบ มาดีสะสมอาหารมาดีเนี่ยนะครับ ก็ก็เราสามารถตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ข้อนี้ สะสมอาหารดี หรือไม่ดี ดูจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดูจากจำนวนชุดใบนะครับ ถ้าเราทำชุดใบมาสองชุด นะครับ แตกใบมาพร้อมกันสม่ำเสมอ แล้วก็ ใบก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ สะสมอาหารครบนะครับ ก็ดูจากลักษณะของสีใบก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็โอเค อันนี้เราก็ตัดข้อนี้ทิ้งนะครับ ใบหนาเป็นลอนนะครับ หนาหนากว่ากระดาษ เอ สี่ อะครับ มันอ่ามันจะ ดูง่ายนะครับ เมื่อเราจับที่ใบดูนะครับ ก็การเข้าน้ำนะครับ ถ้าเราเข้าน้ำวงแคบเนี่ยนะครับ ดอกก็จะออกปลายกิ่งนะครับ วงแคบ วงแคบยังไงหมายถึงว่าเข้าน้ำเฉพาะในในพุ่มนะครับ ในพุ่มไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้สุด ไม่ได้สุด ปลายชายพุ่มเนี่ยนะครับ มาไม่เสมอชายพุ่ม เอาเป็นว่าเข้าน้ำ ด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในในพุ่มนะครับ ไม่ได้เสมอชายพุ่มของกิ่ง อันเนี้ยนะครับ เราก็จะได้ดอกเฉพาะที่ปลายกิ่ง แล้วก็ จะออกไปจากด้านบน นะครับ นิดหน่อย แล้วก็จะอยู่ เฉพาะปลายกิ่งกับตรงกลางกิ่งออกไปที่ปลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักของการเข้าน้ำวงแคบนะครับ อันนี้เดี๋ยวพอไปดูต้นนี้นะครับ ก็เข้าน้ำไป น่าจะเป็น วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็แต่ว่าดอกเขามาก่อนแล้วนะครับ มาก่อนแล้ว ผมสังเกตเห็นดาดอกมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้น้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูผล อันนี้นะครับ ดอก ก็มาจากปลายกิ่งนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะเป็น ไข่ปลาตะปู อันนี้ก็ระยะเหยียดตีนหนูบ้างนะครับ อันนี้เป็นกิ่งล่างนะครับ อยู่ประมาณอกนะครับ หน้าอก กิ่งแรกของเขาก็ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ เดี๋ยวพามาดูตุ่มตาอื่นบ้างครับ เนี่ยครับ อันนี้ตาใหม่นะครับ ตาใหม่กำลังจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็ กิ่งนี้ก็เพิ่งจะโผล่นะครับ อันนี้ก็ออกทั่วกิ่งนะครับ อันนี้วิธีการ เข้าน้ำนะครับ มันจะมีต้นไหนที่ออก ออกดอกได้ง่าย ออกดอกได้ยากมีนะครับ มีทุกสวนทุกที่นะครับ อันนี้ขอบอกเลยนะครับ บางกิ่งก็อันนี้ก็เป็น แผลนะครับ อันนี้ก็ป้าย เมทัลเล็กซิลนะครับ ขูดบางๆ ป้ายเมทัลเล็กซิล มีมีแผลที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็กันไว้ อันนี้ก็เริ่มที่จะเป็น ตุ่มตานะครับ อันนี้แหละครับรุ่นรุ่นสารรุ่นทำสารนะครับ ดอกนี้แหละ รุ่นทำสาร คลิปของเมื่อวานก็เป็นรุ่นทำสารนะครับ อันนี้ผมให้ดูเนาะ การเข้าน้ำนี่ครับ เหตุผลที่เขาไม่เข้าน้ำกันไม่ให้เลยพุ่มหรือไม่ให้ น้ำเข้าน้ำเยอะเนี่ยตอนที่กักเอาดอก บางคนนี่เขาขู่กลัวแบบยอดจะมานะครับ อันนี้ผมขอบอกเลยนะครับ ถ้ากลัวยอดยากครับผม เราต้องผ่านตรงนั้นมานะครับ ผ่านตรงนั้นมาให้ได้นะครับ เราต้องเลยความกลัวตรงนั้นมา อันนี้ผมให้ดูเนาะ เนี่ยนะครับ การให้น้ำ ก็ออกมา เกือบทุกกิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ตุ่มตา อันนี้ก็ ตาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กิ่งนี้ข้างล่างยังไม่มีนะครับมีตั้งแต่ตรงนั้นขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเราดูสักสัปดาห์หนึ่งว่าพัฒนาเป็นยังไงบ้างต้นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ วิธีการ เข้าน้ำนะครับ แล้วก็ครั้งแรก หลังจากกักน้ำมา ยี่สิบ วันเนี่ยจะเข้า หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่พื้นดินนะครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาทำไมต้องเข้า หนึ่ง ชั่วโมงทำไมต้องเว้น สอง วัน สาม วัน แล้วก็เข้า เข้ามาดูนะครับเหตุผลที่เว้น สาม วันหรือมาดูวันที่สี่นะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยนะครับเขาขึ้นต้นไปนะครับ กว่าจะลำเลียงสารอาหารนะครับ ดูดรากดูดซับเข้าไปนะครับ ส่งมาที่ใบ ใบสังเคราะห์ก็คือปรุงอาหารเนี่ยนะครับโรงครัวปรุงอาหารส่งกลับท้องกิ่งนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่เรามาดูตาดอกได้นะครับ มันก็จะโผล่ไข่ปลามานะครับ อันนี้วิธีการเหตุผลว่าทำไมต้อง เข้าน้ำหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ หยุดสามวันหรือวันที่สี่เข้ามาดูนะครับ ลองไปทดสอบได้นะครับ เข้าน้ำเมื่อวานมาดูตอนเช้าเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีตาดอกโผล่มาแน่นอน อันนี้ confirm นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่เราเข้าน้ำหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เว้นสี่วัน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หากมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาหรือติดตรงไหนบ้างก็ สอบถามเข้ามานะครับ ถ้าผมตอบได้หรือมีความรู้สามารถตอบให้ได้เนี่ยผมก็ตอบให้ทุกท่านนะครับ บางทีก็อาจตอบไม่ทันเวลาต้องขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ ชุลหุหรือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ สภาพอากาศวิกฤตนะครับ แล้วก็ ที่สวนก็ น่าจะมี สองถึงสาม รุ่นนะครับ ผมคิดว่ารุ่นมะเขือพวง นะครับ ก็มีนะครับ รุ่นมะเขือพวงเนี่ย ก็มีประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันพอต้น อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ ส่งให้การจัดการของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณครับ